การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ได้แก่ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 โรงเรียนขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา เป็นสถานศึกษาที่เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน โรงเรียนขามสะแกแสง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยการบริหารงานของนางสุภาพร วงศ์สุขศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนขามสะแกแสง นายสันติทูปกลาง รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และกลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวคณิตาไวยขุนทศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสุมิตาหล่ำจันทึก รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณ นายสถิตทองดี ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นายสมัยคงนันทะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป นายอมรวัฒน์ชนะภักดิ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ ด้านวิชาการ มีบุคลากรที่โรงเรียนขามสะแกแสง มอบหมายให้เป็นผู้ประสานงานกลุ่มสาระ ได้แก่ นางสาวอัญชลีคงชุ่มชื่น หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางรจิตลักษณ์จงรักกลาง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นายอมรวัฒน์ชนะภักดิ์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางณหทัยอุดมสุขโสพล หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นายจิรายุทธจังหวัดกลาง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นายบำรุงสุวรรณาจารย์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ นางสาวสินีนาฏวิถาพร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นางสาวจิราพรนากลาง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนขามสะแกแสง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา เทียบเคียงสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ โรงเรียนขามสะแกแสง ได้ส่งเสริมด้านการจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ พร้อมทั้งจัดหลักสูตร และกำหนดแผนการเรียนอย่างหลากหลาย ได้แก่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนโครงการ ISP Intensive Science Program เป็นแผนการเรียนที่เน้นพัฒนาทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และกระบวนการคิดคำนวณ ห้องเรียนโครงการ SMT Science Mathematics and Technology เป็นแผนการเรียนที่เน้นพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถ และทักษะในศตวรรษที่ 21 ห้องเรียนโครงการ EIS English for Integrated Study เป็นการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการภาษาอังกฤษกับวิชาหลัก ได้แก่ วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ โดยใช้ภาษาอังกฤษที่ดำเนินการสอนโดยครูไทย เพื่อมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เทียบเคียงมาตรฐานสากล และห้องเรียนทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนโครงการ ISP Intensive Science Program เป็นแผนการเรียนที่เน้นพัฒนาทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และกระบวนการคิดคำนวณ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนศิลปภาษา จีน ญี่ปุ่น ห้องเรียนศิลปภาษา สังคม ไทย ภาษาอังกฤษ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ทวิศึกษา ห้องเรียนอุตสาหกรรม ห้องเรียนช่างไฟฟ้า ทวิศึกษา
นอกจากนี้ โรงเรียนขามสะแกแสงยังได้จัดกิจกรรมบูรณาการให้แก่ผู้เรียนอย่างหลากหลาย อาทิ กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านภาษา กิจกรรมวันสำคัญอันเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมส่งเสริมทักษะทางวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านกีฬา กิจกรรมส่งเสริมด้านประเพณีวัฒนธรรมและดนตรี กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย
ผลงานและความภาคภูมิใจในปีการศึกษา 2565 ผ่านการประเมินในระดับดีเยี่ยม ทุกมาตรฐานจากการประเมินคุณภาพ และรับรองมาตรฐาน หรือสมศ.ผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล ในระดับ SCQA ผ่านการประเมินและได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับเกียรติบัตรองค์กรคุณภาพต้นแบบของจังหวัดนครราชสีมา ได้รับเกียรติบัตรระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา นอกจากนี้ โรงเรียนขามสะแกแสง ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 และผ่านการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนกลุ่มที่ 5 ของจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพ จำนวน 28 รายการ ได้รับรางวัลดังนี้ เหรียญทองชนะเลิศ 1 รายการ เหรียญทอง 16 รายการ เหรียญเงิน 7 รายการ เหรียญทองแดง 4 รายการ และเข้าร่วม 1 รายการ ผลจากการพัฒนาการศึกษาในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในสถาบันต่างๆ ดังนี้ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่น
จากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนขามสะแกแสง ได้รับการสนับสนุน และได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชนด้วยดีเสมอมา ด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่นจากผู้ปกครอง ในการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีผลงานที่เป็นปรากฏ จึงส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเล่าเรียนเป็นจำนวนมาก จากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของบุคลากรทั้งโรงเรียน ความรักความผูกพันที่ฝังลึกในจิตใจของลูกแสดเหลือง ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน โรงเรียนขามสะแกแสงจึงเป็นสถาบันการศึกษาที่ทรงคุณค่า เป็นดินแดนถิ่นสวรรค์ และเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์เยาวชน ที่มีคุณภาพสู่ชุมชนสังคม และประเทศชาติตลอดไป